สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับรายการ Review Make ครับ และก็การ Unbox อีกแล้วครับ วันนี้จะมา Unbox เมาส์ ตัวนี้นะ ตัวนี้ เมาส์ตัวนี้ นี่ ครับ เป็นเมาส์ราคาต่ำลงมามาก ถ้าเทียบกับ M7 ตัวนั้นนะฮะเพราะเมาส์ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 299 บาท เมาส์ gaming ไงโอ้ รุ่นอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ผมว่าเมาส์ตัวนี้มีขายกันทั่วไปตามร้านทั่วไปนะ มีปุ่ม Set DPI มีรูปทรงเมาส์ Define มีปุ่ม Back and Forward เอ้ย ตอนนี้เป็นอะไรเนี่ย รูปทรงเมาส์หรือ button อ๋อ อันนี้ปุ่ม อันนี้อธิบายปุ่มอะ อันนี้เป็น Duo Click Duo Click Button Double Double Click Button ไม่ใช่ Duo นี่ก็เป็น Define ไปมั้ง ไหนดูดิทำไม ด้านล่างครับ ใช้ได้กับ OS ที่รองรับครับ OS 98 OS มี OS NT OS 2000 OS ไอ้ Windows ไม่ใช่ OS Windows XP Windows Vista Windows 7 และ OS Mac ครับ โอเค มา เราจะทำการ อะไรเนี่ย โอเค มีปุ่มปรับ DPI DPI สูงสุด DPI สูงสุดที่ 2,400 นะครับ Key Right เซตปุ่มได้ 5 ปุ่มหรือเปล่า น่าจะอย่างนั้นนะ 20G ต่อ sec อันนี้ผมไม่รู้ดิ Circle ไม่น่าใช่อ่านผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่านผิดก็ขอโทษนะครับ ครับมาดูครับ DPI นี่เขาเซตมาให้จากโรงงานแล้วนะครับ มีที่ 800 1,200 1,600 2,400 ครับ และนี่คือรูปร่างของเมาส์นะครับ มาทำการเปิด unbox กันเลยป๊ะ นี่ไม่มี <laughs> ล้อเล่นครับ เมาส์อยู่ตรงนู้นครับ <laughs> แอบแกะดูแล้วนะ ลองจะเดี๋ยวดูดิ DPI โอเค อันนี้มันจะอธิบายนะ มี back forward มี DPI กล่องทำได้สวยมากครับ นี่ครับ นี่เป็นชื่อรุ่นนะฮะ นี่เป็นชื่อรุ่นของเขา ราคาที่บอกครับ 300 บาท ได้เมาส์ 5 ปุ่มมาใช้กันแล้วนะ โอเคครับ มาว่าด้วยเมาส์ตัวนี้ครับ นี่ฮะ รูปทรงครับ สีเขียวเหมือน G-View เลย <laughs> โอเค อันนี้คือหัวเขาครับ สายเป็นสายแบบ ไม่ใช่สายยางมานะ ถ้าเกิดคุณลองจับดีๆ คือมันจะมีการแบบ เหมือนขูดยางไปด้วย ยางมันไม่ใช่แบบกลมๆลื่นๆเหมือนสายไฟอะแต่แบบมันเหมือนแบบ คือมัน เป็นเส้นๆเนี่ยเหมือนเป็นเส้นเป็นเส้นๆคุณไม่เห็นหรอกผมว่านะ เพราะว่ากล้องตัวนี้อาจเห็นอยู่ ขูดได้เนี่ยตอนนี้ก็เป็นเมาส์รูปทรงของเมาส์ครับโอเค จะเมาส์ขึ้นมากัน ใช้ขาที่พระเจ้าให้มา โอ้สุดแล้วครับนี่คือรูปทรงของเมาส์ครับ อันนี้ผมได้ลองใช้ดูก่อนแล้วนะที่ร้านเขา DPI ครับ อันนี้ก็เป็นมามูลกิ้งเนี่ยตอนนี้ไม่สามารถหมุนตอนนี้ไม่มีปุ่มซ้ายขวาเหมือน M7 นะฮะแต่มีปุ่ม double click แทนนะ อันนี้ก็ ผมว่ามันไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้งเพราะคนเคยชินตรงนี้ มากกว่านะ นี่ก็เป็น forward กับ back เอ้ยเดี๋ยวดิ แล้วทำไมนี่เป็น back แล้วนี่ forward มึงหลอกกูละ เมาส์ด้านล่างครับเป็น Razer แท้นะเจ้าของร้านบอกงั้นเนี่ย นี่เป็น serial กับอะไรมัน Razer เป็นตรงนี้เนาะ น้ำหนักเบาฮะเบาถ้าเกิด M7 คือ ถ้าเกิด M7 นะคือยังไม่มีตุ้มถ่วง นี่ฮะนี่คือวิธีการจับเมาส์ เมาส์ตัวนี้ค่อนข้างเล็กเนี่ยเล็กเอ้ยไม่ใช่ค่อนข้างเล็กกำลังพอดีมือเลยเนี่ย กำลังพอดีมือเลยเล็กกว่า M7 นิดนึง ลองดูกับพื้นแล้วกันมีเมาส์เสียหมด อันนี้ผมซื้อมาใช้กับโน้ตบุ๊กนะผมจะลองซื้อมาใช้กับโน้ตบุ๊กดูเพราะว่ามันมี back กับ forward ไว้ คงจะได้ใช้ในการเล่นเน็ตน่าดูฮะ ตอนแรกก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้แหละครับเพราะว่าคนมันก็ต้องขึ้นไปกด back เหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดคุณมี back เนี่ย แปะ แปะ แปะเอ้ยลืมกลับ อันนี้ค่อนข้างชิคอันนี้คงใช้แค่คลิกไอคอนเลยมั้งครับ double click เนี่ย พวกที่เขาก็ใช้กันปะ ปะ ปะปะอาจจะได้ใช้ในเวลาเล่นเกมแบบยิง2นัดไปแปะไปแปะไปแปะ เนี่ยอาจจะได้ใช้ DPI ก็ปรับได้ตามที่บอกครับ ดีไซน์เมาส์แต่ว่าดีครับ Razer เป็นสีแดงครับไม่มี LED ปรับสีอะไร ราคาพื้นฐานครับแค่210 บาทได้ขนาดนี้ผมว่าจัดว่าคุ้มแล้วนะครับกับการ unbox ครั้งนี้ครับครับเร็วครับจะให้จบภายใน5 ทีครับ48 49 50ว่ะลืม intro งั้นจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ